ไม้เด็ดในอดีตครับแถวนี้ ไม้เด็ดในอดีตนะครับ อืมเรียบร้อยยิงไวยิงเร็วไม่ต้องเล็งครับ ครับ ตัวสวยครับ ไม้เด็ดครับไม้เด็ดไม้เด็ด สวยงาม อือหือไม่โดนได้ไง โดนใจแน่นอน โอ้โห อย่าดื้อครับอย่าดื้อ ไงครับกลางตัวครับ นี่ครับ รอกสไนเปอร์แล้วก็ ง่ามอัคคีนะครับของเสี่ยแม็กหนังติ๊กยิงปลานะครับ ท่านใดสนใจก็ ทักไปที่เพจเสี่ยแม็กหนังติ๊กยิงปลานะครับ เรียบร้อยไหมไม่โดนครับโอ้ ไม่ได้ลง รถไปซุ่มเลย อือหือ อู้ แต่ว่ามันอยู่ลึกกว่านี้ครับ ยิงกลางตัวไม่โดนครับ เมื่อกี้เห็นตัว สวยเลยครับ อยู่ข้างเสาไฟนี่ครับ ไปแล้ว อืมโดนครับ โดนใจแน่นอนครับ ครับตัวสวยๆครับหมายเดิมหมายเด็ดครับ โอ้โห อือหือ เรียบร้อยโดนใจ สู้ครับ ครับลอยแล้วครับลอยแล้วลอยแล้ว เหมือนจะมีตัวใหญ่อยู่ข้างล่าง เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน อืม ข้ามหัว อ้าวพอมันจะลงมันก็ลงเลยครับ ไม่มีตัวเลย เมื่อกี้เห็นรอยเต็ม